สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่ติดตามแอดนะครับผมวันนี้ก็ขอโทษด้วยนะครับ เจ็บคอ ไม่ได้พักผ่อนครับผม วันนี้แอดก็ได้มาติดตาม ตัวเลข บวงสรวงอยู่ที่ ต้นค้อล้มนะครับ ฝากแฟนช่องแฟนคลับนะครับเด้อดูแลสุขภาพเจ้าของนะครับช่วงนี้ก็ เป็นช่วงวิกฤตนะครับเนาะ โรคระบาด โควิด สิบเก้า วันนี้แอดก็เจ็บคอ เสียงไม่ค่อยดีนะครับผมวันนี้ ก่อนอื่นก็อย่าลืมนะครับเด้อเข้ามาก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิป ดีๆนะครับเนาะ เจ็บคอครับผม มื้อนี้ เจ็บคอกินน้ำหลายโพดเพิ่นว่าให้กินแอลกอฮอล์หลายโพดนะ ก็เลยเก็บคอ กินแอลกอฮอล์ กันโควิดพุ่นนะ เก็บคอตึมเลย การในงวดที่ ผ่านมาเนาะครับเนาะตัวเลขอยู่ต้นคอกับเขานะครับงวดที่แล้วเพิ่นก็ให้หกสี่สอง ก็หกห้านะครับงวดที่แล้ว มารอลุ้นในงวดวันที่หนึ่งเมษายนหกสามนะครับ ว่าเพิ่นจะให้โชคให้ลาภกับแฟนช่องแฟนคลับตัวใดกันแน่นะครับผม อันนี้ก็ก่อนอื่นนะครับเด้อขอขอบคุณภาพจากน้องอยู่ที่ต้นคอนะครับเพิ่นส่งภาพมาให้ โดยแอดก็บ่ได้ไปถ่ายทำเองนะครับเนาะในงวดนี้ ก็อันตราย ออกบ้านก็ลำบากนะครับ ก็ขอโทษแฟนช่องแฟนคลับด้วยนะครับผมบางที่ภาพมันก็บ่ชัดนะครับเนาะ บางที่ภาพก็ เคลื่อนไหวเร็ว นะครับอาจ แอดก็บ่ได้ไปถ่ายทำเองนะครับ แอดก็พยายามเฮ็ด ภาพให้ดีที่สุดนะครับให้ทุกท่านได้เบิ่งได้ชมกัน ในงวดที่แล้วก็หวังว่าทุกท่านคงโชคดีกันนะครับเนาะ นะครับ เบิ่งไปพร้อมๆกันนะครับผม ภาพอาจจะบ่นิ่งปานใดเนาะครับ อาจจะบ่มีเสียงปานใดนะครับเด้อช่วงบางช่วงเพิ่นก็ทำพิธีเพิ่นก็เปิดเพลงนะครับเนาะเพลงเพลงก็ติดลิขสิทธิ์ครับแอดก็เลยปิดเสียงไว้ เพิ่นก็ให้ถูกให้โชค มามาหลายงวดแล้วนะครับ ทุกทุกงวดนะครับแทบทุกงวดเลยนะครับผม เพิ่นให้โชคมา ฝากแฟนช่องแฟนคลับนะครับผม ถูกหวยตรงไหน มีโชคมีลาภตรงไหนก็ไปทำบุญตรงนั้นนะครับ ชมกันไปยาวๆนะครับผม อย่าขามเด้อพี่น้องขามเราพลาดเด้อครับ นี่ครับผมตัวเลขในงวดวันที่หนึ่งเมษายนหกสาม เบิ่งในภาพจอแน่นอนนี่ก็ได้นะครับผมท่านผู้ชม ก็เห็นมีแปด มีหกเนาะครับ ขันแรก ในงวดนี้มีสามขันเด้อพี่น้อง ปกติเพิ่งมีสองขันครับในงวดนี้มีสามขัน อันนี้ขันแรกนะครับมี เห็นมีแปดมีหกนะครับ หกกับเก้าตัวเดียวกันเด้อพี่น้อง
ความสุขความเจ
นี่นะครับผมขันที่สองกับขันที่สาม ขันสีชมพูก็มี หนึ่งกับสี่นะครับ แล้วอีกขันที่สามครับก็เป็นเลขสามตัวนะครับ มีสี่มีหนึ่งมีห้านะครับ ก็ลองให้ทุกท่านไปวิเคราะห์พิจารณา อีกครั้งหนึ่งนะครับตัวเลข อยู่ที่ต้นค้อล้มนะครับเพิ่นก็ให้โชคให้ลาภ โชคมากันมาตลอดนะครับผม ก็ลองไปจับเบิ่งนะครับเด้อลองเอาไปจับไปตัดเบิ่งตัวเลขนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับเด้อครับผมในงวดวันที่หนึ่งเมษายน หกสามนะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ